มันก็ไม่เหนื่อยมันเย็นดี
อ๋อเย็นดี
ไหนไปท่าไหน
อืม
ลองทำท่าไปให้หน่อยดิ
เขาเรียกตีกรรเชียงอ่ะ
มีกรรเชียงด้วย
อ้าวมันไม่ตายเลยสิ
โอ้เหรอ
ตีกรรเชียง
ตอนนั้นคุณยายก็ลอยน้ำมาเลยเหรอตีลอยท่าอะไรไปครับเนี่ย
อะไรไปลอยมาอยู่อย่างเงี้ยหลายเที่ยว
<laughs> เหรอครับเหนื่อยไหมคุณยาย
มันก็ไม่เหนื่อยมันเย็นดี
อ๋อเย็นดีแต่คุณยายว่ายน้ำเป็นนะ
ไปไปมาก็หนาวแล้วกัน
อ๋อหนาว
ไหนไปท่าไหน
อืม
ลองทำท่าไปให้หน่อยดิ
เขาเรียกตีกรรเชียงอ่ะ
มีกรรเชียงด้วย
อ้าวมันไม่ตายเลยสิตีกรรเชียง
โอ้เหรอ
ก็ตีกรรเชียง
ตีกรรเชียงไปเลยเหรอครับอืม
ใช่ใช่สอนคนด้วยกันใครตกน้ำให้ตีกรรเชียงแล้วไม่ตายไม่ได้ตกกันเจตนาลง
อ๋อแต่ตรงน้ำลงไป
ถ้าลงไปก็ไหลไปตามน้ำ
อ๋อไหลไปตามน้ำเลยใช่ไหมครับ
ไปทางน้ำไปทางนี้ยายก็ไปทางนี้ให้น้ำมาทางนี้ยายก็ไปทางนี้
อืม
ก็คือประมาณเมื่อวานน่ะตอนเย็นนะแกกลับมาจากโรงพยาบาล
อืม
แล้วก็สรุปก็คือเมื่อคืนประมาณตี 1กว่า
แกลงห้องน้ำ3 รอบเนาะ
ๆอ่า
อืม
แล้วพอตี 3กว่าก็ลูกสาวเขาอะโทรไปหาเนาะ
อ่า
ว่าแม่เขาหายไปเราก็เลย ออกมาเขาก็ไปรับแล้วก็มาตามหาแม่เขากัน
อ่าครับผม
แล้วปรากฏว่าก็ไม่เจอมันมืดเราผู้หญิง2 คนเนาะ
อ่า
ครับผม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็ไปจอดถามรถเก็บขยะว่าเห็นแม่เขาไหม
อืม
เขาก็ไม่เห็นเราก็ ไม่มีทางไปแล้ว เราก็รอสว่างเนาะเพราะว่าจะไปแจ้งตำรวจก็ไม่ได้ต้องรอ24 ชั่วโมงนะคะ
อืม อ่าครับผม
อืม
ก็เลยต้องรออย่างเดียวจนทราบว่า ยายอ่ะลอยไปติดอยู่ที่บางประแดงเนาะ
มีผู้ใหญ่บ้านทางบางประแดง
อ่า
หมู่ 8
บางประแดงบางปะอินนะ
อืมครับ
เขาติดต่อมาประสานมาว่าเขาเจอยายไปเกาะกระชังไว้
อ่า อ่า
เขาเลี้ยงปลาอยู่ท่าน้ำ
ใช่
ว่ายายไปเกาะกระชังไว้
ครับผม
แล้วก็ประสานมาแล้วเขาก็พามาส่งยายที่นี่
ที่บ้านเลย
ใช่
ใช่ค่ะผู้ใหญ่หมู่8พามา
ส่ง
ใช่
ส่ง
แล้วอย่างนี้แล้วเขารู้ได้ไงครับว่าคุณยายอยู่ที่นี่
คือยายหลังจากนั้นคือเหมือนแกสติกลับมานะ
ยายพูดได้นะ
อืมอืม
คะ แกสติกลับมาทีแรก
เหรอครับ อืม
เริ่มแรกอะปกติยายจะเป็นคนย้ำคิดย้ำทำเป็นแบบว่าไม่เต็มร้อยอะเนาะ
อืมครับ ครับผมอ่าครับผม
เป็นธรรมดาของผู้สูงอายุ
อืมอืม
ที่81 ขึ้น
อ่าอ่า
จนแบบว่าอะพอหลังจากที่แก ไปกับน้ำแล้วมีคนนำมาส่งแกจำบ้านเลขที่ได้หมดตามตำบล
อืม
อืม
ได้หมู่ได้เขาคือผู้ใหญ่หมู่8ที่บางปะอิน
ใช่
ตำบลพระประแดง
บางประแดง
แสดง
ตำบลบางประแดงอ่ะนำมาส่งเนาะ
บางประแดง อ่า
เขาก็เลยมาส่ง
บอกได้ขนาดว่ายายอยู่ข้างบ้านต่อยโต๊ะจีน
อ่ะ
อื
คุณยายบอกได้ขนาดนั้น
ม เหรอครับเออ
ใช่ค่ะ
ทางผู้ใหญ่บ้านทางบางประแดงอ่ะ
ก็เลยมาส่ง
ก็เลยมาส่งยันพื้นที่เลยครับ
ส่งประมาณกี่โมงครับตอนนั้น
ช่วงประมาณสัก7 โมง7 โมงเศษๆเนาะเ
7 โมงเช้า
ใช
ครับผม
พราะว่าช่วงนั้นหนูไปเจาะเลือดแล้วแหละ
่
ครับผม
ใช
น่ะประมาณ7 โมงเศษ
่
พี่ใหญ่ครับจากคลองที่คุณแม่ที่ยาตกไปหรือตกตรงนู้น
ๆตกด้านหน้านะ
ด้านหน้าเหรอ
ใช่ค่ะก็ลอยไปกับแม่น้ำไกลมาก
ระยะทางไปไกลไหมครับ ประ
20 กว่าโลขึ้นอ่ะ
ใช่ต้องผ่านวัดพนัญเชิงนะคะมันเป็นน้ำวนนะคะตรง
ใช่
โอ
นั้นแต่ก็ไม่รู้ผ่านไปได้ยังไง
้ เออครับผม
โน่นไปโผล่เอาบางประแดง
เหรอครับ
บางปะอิน
แต่เบื้องต้นคุณยายอาการปลอดภัยไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะป
อืมครับผม
กติมากเมื่อเช้าก็มาวัดความดันให้นะคะ
อืมครับผม
แล้วก็มาเจาะเลือดให้
อืม
แต่เนื่องจากคุณยายอะลอยไปกับน้ำก็ไม่ได้กินยา ความดันเนาะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ควบคุมยา ลดน้ำตาลในเลือดเนาะ
อืม
ก็จะมีความดันขึ้น
ครับ
ด้วยที่ว่ายายตกใจหรือยังไงไม่รู้เนาะมันก็เป็นธรรมดา
อืม
ที่ความดันจะขึ้นได้แล้วก็น้ำตาลก็สูงอยู่ที่300กว่า
ตอนเนี้ยเหรอครับอ๋อ
ตอนเช้านะคะ
อ๋อตอนเช้าโอเค
ค่ะหลังจากนั้นก็ให้ลูกเขาให้อาหาร
อืม
ให้กินอาหาร
ครับ
ให้ความอบอุ่นร่างกายแล้วก็เอาเครื่องวัดความดันทิ้งไว้ให้ลูกเขา
อืม
แล้วก็ให้ลูกเขาถ่ายความดันไปให้คือก็กลับสู่ปกตินะคะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ทุกอย่างก็ลดก็ยายก็ปลอดภัยดีค่ะ
โอเคครับครับผม
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆ Khaosod สามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ